นี่คือ สถานีขนส่ง แห่งใหม่ของเมือง เดียนเบียนนะครับเดียนเบียนฟูนี่ พอดีผมถามมานะครับจะมาซื้อรถกับ อุดมไซหรือว่าลาวนะเขาบอกให้มาที่นี่นะ ตั้ง GPS มาเลยนะเป็นแห่งใหม่จริงๆนะครับ ยังสร้าง ดูติดภูเขาเลยทางนี้บรรยากาศ เนี่ย นี่ทางเข้าด้านนู้น สวยงามมาก สถานีรถบัสนะ รถประจำทาง นี่ น่าจะเป็นชื่อเขานะ กินเฉา ชอย อะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่ครับ มีราคาบอกด้วยนะว่าจะไปไหนราคาเท่าไหร่นะ นี่ครับ รถบัสก็จะจอดรอด้านนอกนู้น โอเคครับพอดีสั่งข้าวไว้นะเดี๋ยว ไปหาอะไรกินก่อน นี่รถบัสจะจอดอยู่ด้านนี้ ด้านนอกวันนี้นะ <laughs> รถบัสเพียบเลยนะ รถเวียดนาม นี่ รถเวียดนามนะครับรถเวียดนามเพียบเลยเนาะนี่เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง นี่ โอเค นี่ป้าก็มาส่งเนาะ <laughs> ป้าก็มาส่งเลย ฮะ อันนี้เท่าไหร่นี่ราคาเท่าไหร่
À, lấy canh đó, lấy canh.
เท่าไหร่
Ở bát canh của bà đến đâu nhỉ?
นี่ข้าวเขาทำดีนะเป็นข้าวหลุมนะ นี่ครับข้าวหลุม มีผัดเนื้อ มีพริกน้ำปลามีเนื้อหมู มีผัดผักบุ้ง มีข้าวมีน้ำซุปด้วยนี่ มีน้ำซุปด้วยครับ นี่เนี่ยของเวียดนามเขาเป็นอย่างนี้ แล้วเขาให้เยอะนะข้าวให้เยอะมาก ไม่ได้ถามว่าราคาเท่าไหร่นะ น่าจะไม่เกิน200 <laughs> 100 กว่าบาท นี่ น่ากินมากครับบขส.นะนี่เลยสนามบินมานิดเดียว สถานีท่ารถแห่งใหม่ แล้วก็มีข้าวกิน อร่อยๆแบบนี้นะครับ โอเค กำเอิญนะครับ บรรยากาศ อาหารหลุมเวียดนามครับขอบคุณที่ติดตามชม